True ห้า จี ร่วมสนับสนุนการจัดประกวด Miss and Mister Supranational Thailand หนึ่งใน ห้า เวทีการประกวดระดับ แกรนด์สแลม ของโลก ที่ได้จัดการแถลงข่าวครั้งยิ่งใหญ่ครับ ประกาศเปิดรับสมัคร เฟ้นหาหนุ่มสาวหน้าตาดีมากความสามารถ เพื่อเป็นตัวแทนไทยนะฮะ เดินทางสู่เวทีการประกวด Miss and Mister Supranational ประจำปี สองพันยี่สิบสอง ณ ประเทศโปแลนด์ ในเดือนกรกฎาคมนี้ พร้อมเปิดตัวมงกุฎ Supremacy Topaz ประจำปี สองพันยี่สิบสอง ด้วย โดยคุณโอลิเวอร์ กิติพงศ์ วีระเตชะ หัวหน้าคณะผู้บริหาร ด้านแบรนด์และการสื่อสาร บริษัท True Corporation จำกัดมหาชน ให้เกียรติมาร่วมงานแถลงข่าวในครั้งนี้ด้วยครับ ซึ่งทาง True ห้า จี ได้นำเครือข่ายที่ครบกว่า เร็วแรงกว่า และครอบคลุมกว่า สนับสนุนการประกวดในครั้งนี้ โดยเครือข่าย True ห้า จี ครับจะเข้ามาสนับสนุนในทุกกิจกรรมการประกวด ตั้งแต่ขั้นตอนการคัดเลือกหนุ่มสาว สามสิบ คน ไปจนถึงรอบการตัดสินหาผู้ชนะ นอกจากนี้ครับยังสนับสนุนสถานที่การจัดกิจกรรมการประกวดส่วนหนึ่งที่ True Digital Park ศูนย์กลางเทคโนโลยีและสตาร์ทอัพที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน ที่ครอบคลุมด้วยสัญญาณเครือข่ายอัจฉริยะจาก True ห้า จี เท่านั้นยังไม่พอครับ สามารถติดตามกิจกรรมความเคลื่อนไหวของกิจกรรมการคัดเลือกหนุ่มสาวหน้าตาดีมากความสามารถได้ทางช่องทาง True ไอ ดี
การประกวดครั้งแรกในชีวิตครั้งแรกในประเทศไทย แล้วก็ครั้งแรกในสร้างมิตรภาพสร้างชื่อเสียงที่ดีให้ประเทศตัวเอง เอาความเป็นไทยของเราเนี่ยไป
ทีละคนสิทีละคนสิใจเย็นแหมนี่บวยเพื่อนใหญ่เลยนะฮะใจเย็นๆตอนนี้ควีนอยู่ ท่านต่อไปครับ
ด้านคุณเก๋ชลดาครับหนึ่งในคณะกรรมการของปีนี้ ได้เผยถึงความรู้สึกที่ได้มาเป็นคณะกรรมการตัดสิน พร้อมกับให้คำแนะนำน้องๆที่จะเข้ามาสมัครอีกด้วยครับ
สองสาม I am ไปครับคุณโจไตรเทพศรีกาลาครับผม เรียนเชิญครับคุณโจ
ก็แอบเซอร์ไพรส์หนักใจเหมือนกัน <laughs> ตอนเมื่อกี้หมออ้อมบอกว่าคุณเก๋เป็นกรรมการด้วยป่ะเฮ้ยจริงเหรอเก๋มาถึงจุดที่เก๋เป็นกรรมการตัดสินคนอื่นได้แล้วเหรอคะ ก็จริงๆเราอาจจะแบบว่าเป็นเรื่องราวของประสบการณ์มากกว่าในการทำงานนะคะ แล้วก็เอามาแชร์มาแบ่งปันกัน เพราะจริงๆเราต้องบอกว่าปัจจุบันนี้ทุกอย่างมันย่อเล็กลงมามากๆจริงๆแล้วก็โซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยมาอิทธิพลในทุกๆด้าน คนที่จะไปเป็นมิสเตอร์แล้วก็มิสซิสซูเปอร์เนี่ยห้าสี่สามสองคนที่จะเป็นมิสเตอร์แล้วก็มิสซูเปอร์เนี่ยก็ถือว่าคุณต้องเป็นหนึ่งเดียวนะคะที่จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์เรียกว่าสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนไม่พอ อาจจะเป็นผู้นำในเรื่องเฉพาะเฉพาะทางที่คุณเก่งแล้วก็ถนัด เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นเนี่ยคุณก็ต้องมีพลังงานที่ดีนะคะจากภายในที่สามารถแบ่งปันสู่สังคมได้อีกด้วยค่ะ ก็สำหรับเวที Miss and Mister Supranational Thailand เนี่ยนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสนะกันนะคะเป็นอีกหนึ่งช่องทางเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่นะคะที่คิดว่าตัวเองมีความสามารถไม่ใช่แค่สวยหล่อนะคะ คือมีความสามารถในทุก ๆ ด้านเลยนะคะแล้วก็มีพลังงานบวกนะคะซึ่งเวทีนี้เขาสนใจมากๆในเรื่องของ mental นะคะคืออยากให้ทุกคนมีพลังงานบวก คิดดีมองโลกในแง่ดี สามารถมาส่งพลังบวกให้กับสังคมไทยในตอนนี้ได้ ก็สมัครเข้ามาแล้วกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกโอกาสที่ดีมากๆเลยสำหรับน้องๆทุกคนค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ